ฝั่งด้านคนขับแน่นอนครับเปิดประตูเข้ามา อ่าเดี๋ยวสาดไปก่อนครับ สาดกล้องครับให้แฟนๆได้ชมได้ดูกัน สวยไหมครับสวยไหมครับ โอ้ ผมว่านะ ออกแบบอย่างสวยเลยครับภายใน two-tone ครับสวยมากนะภายใน two-tone ครับมีแค่สามสีนะครับ ภายในโทนมีสามสี มีขาวมุกครับสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับในเกรด Luxury นะนะครับแล้วก็ขาวหลังคาดำแล้วก็น้ำเงินหลังคาดำนะครับ ที่ได้ภายใน two-tone สวยมากสวยมาก ด้านข้างครับบุ ครับบุหนังสังเคราะห์นะครับเป็นแบบ soft นะครับพร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทาครับด้านข้างก็ soft โอ้นุ่มครับละมุนมากครับแล้วก็ สวัสดีครับแฟนๆวัสพล มาวันนี้เราพามาชม Yaris Cross Premium Luxury สีขาว แต่ สีขาวตัวนี้ไม่ใช่ราคาดำนะนะครับไม่ใช่ราคาดำ มาเดี๋ยวพาชมกันทีละจุดเลยครับ Luxury จะเหมือนกันเลยกับสีบรอนซ์เงินครับที่เราพาชมครั้งก่อนนะนะครับ ไฟสูงไฟต่ำครับไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟ daytime นะครับเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับไฟหน้าโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวนะครับพร้อมกับเส้นสายฝากระโปรงด้านหน้า ยาวจนถึงกระจกนะครับ แล้วก็การออกแบบกันชนด้านหน้าครับเป็นการดีไซน์ที่ ลงตัวนะครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำด้านล่างครับทำให้รถดูสปอร์ตพร้อมกับลิ้นกันชนนะครับด้านล่างเป็นสีเงิน ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพร้อมกับช่องระบายอากาศครับเป็นแบบรังผึ้ง มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าและก็กล้องสามร้อยหกสิบองศา นะครับ ขุมพลังนะครับแน่นอนครับเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยซีซีครับ เป็นขุมพลังไฮบริดนะนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้า แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า ระบบเบรกนะครับ เบรกโฮนะครับพร้อมกับ เบรกมือไฟฟ้านะครับใส่มาให้ทุกเกรดเลยนะครับ พวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้า ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันครับพร้อมกับ เซ็นเซอร์ครับหน้าสองจุดครับ แล้วก็หลังอีกสองจุดรวมเป็นสี่จุดนะเซ็นเซอร์ครับ ใส่มาให้ ในส่วนล้อนะครับ ล้อลอยนะครับขนาดสิบแปดนิ้วครับ two-tone นะสีดำปัดเงานะครับ ให้ยางโยโกฮาม่าครับ ขนาดยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ยางเป็นยาง Blue Earth นะครับ รุ่นยาง เป็นรุ่น Blue Earth ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ช่วงล่าง ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ครับ ด้านหลังเป็น Torsion Beam ครับ นุ่มนวลเนื้อยึดเกาะ แล้วก็กระจกข้างครับ ปรับพับเก็บออโต้ไฟฟ้า พร้อมกับไฟ Welcome Light แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟเลี้ยว แอล อี ดี พร้อมกับ Blind Spot เตือนมุมอับสายตา แล้วก็ อาร์ ซี ที เอ ครับ เตือนขณะถอย กระจกบานหน้าครับ เป็นกระจก acoustic glass ครับ ลดเสียงรบกวน พร้อมกับกระจกกันแสง ยู วี นะครับ เฉพาะในรุ่น Luxury เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวโครงสร้างครับ เป็นโครงสร้างนิรภัย จี ยู เอ ครับ ดูดซับแรงกระแทกจากกันชนด้านหน้า แล้วก็ด้านข้าง ทำให้ผู้โดยสารปลอดภัย ในส่วนราวหลังคาครับ ให้มาครับตั้งแต่รุ่นพรีเมียมแล้วนะครับ แล้วก็รุ่น Luxury ครับ จะได้ครับกระจกนะครับ จะได้หลังคา panoramic ครับ เป็นหลังคา moonroof ครับ เปิดได้เฉพาะม่าน มือจับสีเดียวตัวรถ แล้วก็ขอบคิ้วกระจกครับ เป็นโครเมียม ยาวจนถึงด้านท้ายครับ สวยงามมาก อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ชมครับด้านใน ด้านในมาอย่างว้าวครับ เป็นด้านใน two-tone นะนะครับ ด้านใน two-tone เป็นสีเทาครับ ตัดดำนะครับ อ่า เป็นเขาเรียกว่า soft นะครับ เป็นแบบ soft นะนะครับบุหนังสังเคราะห์นุ่ม
ใช่ครับ
บุนุ่มครับพร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทา
แต่ตัวนี้นะครับตัวไฟ
ครับ แล้วก็แถบ
สองห้าสองเจ็ด
เป็น piano black ครับ อ่า ตรงนี้ก็ piano black เช่นเดียวกัน แล้วก็พร้อมกับไฟ ambient light นะครับ
ใช่ครับ
เมื่อเปิด
แต่ตัวแต่แต่ตัวนี้ก็คืออ่า
โครเมียม แล้วก็วางแก้วได้สองตำแหน่งครับแล้วก็ลำโพงหนึ่งจุด
เป็นตัวกรองแสงยู วีอยู่แล้วครับพี่ไม่ต้องกลัว เวลาเราถ้าเกิดเรากลัวร้อน
ส่วนลำโพง tweeter ครับ
เราอยากได้ feel แบบธรรมชาติคือแบบไปเที่ยวเงี้ย
Pioneer รวมถึงลำโพง ครับ ตรงนี้ด้วยเป็น Pioneer เช่นเดียวกัน
ใช่ครับนะฮะก็ประมาณนี้ครับผม
ส่วนเบาะ ครับเบาะ two-tone เช่นเดียวกันนะครับ เบาะ two-tone นะ เป็นสีเทานะครับ สีเทาแล้วก็สีดำ ส่วนคอนโซลเช่นเดียวกันครับ คอนโซลจะเป็นเทานะครับ เทาดำ
อ่า Yaris Cross
ดำแล้วก็ เทานะครับ แล้วก็เส้น เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมาก
Yaris Cross มีหนึ่ง
ด้านท้ายครับถังน้ำมันก็จุได้ สามสิบหก ลิตรครับ รองรับ อี สิบ โซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับ ถ้าให้แนะนำก็แนะนำให้เติมออกเทนที่สูงนะครับ ส่วนมุมนะครับด้านท้ายนะครับ สวยงามมากสวยงามมาก ในรุ่น Luxury ครับแน่นอนครับตัวฝาท้ายนะครับ เป็น ฝาท้ายเปิดอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับระบบ Kick Sensor ครับเซนเซอร์แตะเปิดนะ ไฟท้าย Full แอล อี ดี ครับ ไฟท้ายเป็นแบบ Light Guiding ครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไฟถอย แอล อี ดี ไฟเบรกก็ แอล อี ดี ครับ พร้อมกับโลโก้ Yaris Cross ด้านท้าย แล้วก็โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง พร้อมกับกล้องหลัง แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนเป็น แอล อี ดี ครับ ฝั่งด้านขวาจะเป็นสัญลักษณ์ครับ เอช อี วี เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดใหม่นะครับ กระจกหลังนะครับ กระจกหลังมาพร้อมกับ ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ ครับไล่ฝ้ากระจกด้านหลัง แล้วก็กล้องบันทึกภาพด้านหลังครับ อันนี้มีมาให้ในรุ่น Luxury นะ แล้วก็ไฟเบรกด้วยสามครับเป็น แอล อี ดี เสาอากาศเป็น shark fin นะครับ เสาอากาศเป็น shark fin รุ่นนี้ยังไม่ใช่หลังคาดำนะ ถ้าเกิดหลังคาดำเพิ่มอีก ห้าพัน บาท กันชนด้านท้ายนะครับสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะครับทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ลิ้นกันชนนะครับ ด้านล่างเป็นสีเงินนะครับทำให้รถดูสปอร์ต แล้วก็พร้อมกับเซ็นเซอร์ระยะถอยนะครับ ด้านท้ายอีกสองจุด สวยมากสวยมาก มาเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ฝั่งด้านคนขับ ฝั่งด้านคนขับแน่นอนครับเปิดประตูเข้ามา อ่าเดี๋ยวสาดไปก่อนครับ สาดกล้องครับให้แฟนๆได้ชมได้ดูกัน สวยไหมครับสวยไหมครับ โอ้ ผมว่านะ ออกแบบอย่างสวยเลยครับภายใน two-tone ครับสวยมากนะภายใน two-tone ครับมีแค่สามสีนะครับ ภายในโทนมีสามสี มีขาวมุกครับสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับในเกรด Luxury นะนะครับ แล้วก็ขาวหลังคาดำแล้วก็น้ำเงินหลังคาดำนะครับ ที่ได้ภายใน two-tone สวยมากสวยมาก ด้านข้างครับบุ ครับบุหนังสังเคราะห์นะครับเป็นแบบ soft นะครับพร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทาครับด้านข้างก็ soft โอ้นุ่มครับละมุนมากครับแล้วก็ ครับฐาน ควบคุมสวิตช์นะครับเป็น piano black ครับแล้วก็แถบคิ้วด้านบนครับ piano black ครับสวยงามมากสวยงามมาก ครับแล้วก็ไฟ ambient light นะครับ อันนี้ตั้งเป็นสีแดงครับเปลี่ยนได้สิบหกเฉดสีนะนะครับไฟนี้เปลี่ยนได้สิบหกเฉดสี แล้วก็ลำโพงครับ Pioneer นะครับ หกจุดหก ตำแหน่งนะครับ ที่วางแก้วข้างล่างที่วางขวดน้ำได้สองขวดนะครับ แล้วก็ลำโพง Pioneer ด้านข้างครับก็จะใส่ scuff plate มาให้นะครับ คู่หน้า เบาะนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าไปที่ทางด้านคนขับนะนะครับ เบาะเป็นเบาะ two-tone นะครับ เป็นเบาะ two-tone เทาดำนะครับ เทาดำสวยมากสวยมาก โอ้โห ดีไซน์ ดีไซน์อย่างสวยเลยอ่ะครับ รุ่น luxury นะฮะ รุ่น luxury สวยมาก สวยมาก โอ้โอ้กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลยครับ ต้องขอโทษไม่ค่อยโฟกัสเลย อ่า อันนี้ตรงครับเบาะด้านหลัง อย่างสวยเลย อย่างสวยเลยครับ คอนโซลสไตล์ two-tone นะนะครับ มีสีดำแล้วก็สีเทา แล้วก็ตะเข็บด้ายครับ สีเทาพร้อมกับเส้นสายนะครับ สีเงิน เอ้ยไม่ใช่ สีน้ำเงิน สวยมาก สวยมาก สุดยอดเลย สวยมาก สวยมาก ตรงด้านข้างครับ ก็เปิดฝาท้าย เอส นะครับ แล้วก็เปิด บี เอส ซี แล้วก็เซ็นเซอร์ หน้าสองหลังสองครับ แล้วก็แรงดันลมยาง แล้วก็ อี วี เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็ปรับระดับไฟได้ ข้างล่างก็เก็บใบขับขี่ได้ครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงด้านหน้า ข้างล่างก็จะเป็นครับฝาถังน้ำมันตรงข้างล่างโอเค ส่วนรถไม้ครับเหมือนกันเลยครับสีบรอนซ์เงินครับที่ถ่ายไปล่าสุดเนาะพวงมาลัยครับพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็พร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทาครับ สีเทาเข้มนะครับ ตะเข็บด้ายสีเทาเข้ม สวยมากสวยมาก แล้วก็มีแถบครับ piano black ข้างล่างก็ piano black แล้วก็สีเงินครับออกแบบได้สวยมากลงตัวมาก
เพราะว่าณตอนนี้มันใช้เป็นไฟฟ้า
เครื่องเสียงนะครับ หรือว่าเครื่องเล่นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครับ Air นะครับ
ใช่
Air Auto
แต่งแค่ two-tone อย่างเดียว
นะครับ ยังไม่แยกซ้ายขวานะครับ พร้อมกับด้านล่างมีไฟ Ambient Light นะครับ แล้วก็ Wireless Charger นะครับ ชาร์จไร้สาย แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ครับ แล้วก็ Fast Charge เป็น Type C นะครับ สามจุดศูนย์ แอมป์ชาร์จไวมากครับ
ก็ดี
แล้วก็ปุ่ม Push Start
แต่คนละแบบ
อ่าส่วน Air ก็มีแผ่นมีปุ่มเปิดเขาเรียกว่ากรอง เกียร์เป็นเกียร์แบบตรงนะครับเป็นเกียร์ อี ซี วี ที เป็นเกียร์ไฟฟ้า แล้วก็ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ใส่มาให้ทุกเกรดรุ่นเลยนะครับส่วนตรงกลางครับก็จะมีสีเงินนะครับ อาจจะสูงนิดนึงนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะนะครับมันก็เป็นการดีไซน์ของรถรุ่นนี้นะครับ ตรงคอนโซลด้านกลางคอนโซลกลางก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ เราสามารถล็อกแก้วน้ำได้นะครับ เพื่อไม่ให้แก้วน้ำมันดิ้นนะครับ แล้วก็ส่วนคอนโซล เก็บของนะครับก็เป็นบุนุ่มนะครับพร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทาข้างในนะครับ ข้างในก็จะมี ช่อง power outlet นะครับหนึ่งช่องครับให้ หนึ่งช่องเลยนะครับ อ่าแล้วก็ กระจกมองหลังครับตัดแสงธรรมดานะถ้าเกิดใครอยากได้ตัดแสงออโต้ก็สั่งซื้อเพิ่มเติมได้ครับแล้วก็ในรุ่นท็อปเขาจะใส่กล้องบันทึกภาพหน้าหลังมาให้นะครับ อ่าอันนี้หน้าครับแล้วก็ด้านหลังครับด้านหลังจะตรงฝั่งด้านโน้นนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็ไฟในเก๋งครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเป็นไฟ แอล อี ดี นะนะครับ แล้วก็ บังแดดหน้าครับบังแดดหน้ามีกระจกแล้วก็พร้อมไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับ คู่หน้าเลยนะนะครับให้มาคู่หน้าเลยไม่มีกั๊กครับไม่มีกั๊ก อ่า กระจกแต่งหน้าพร้อมไฟนะครับคู่หน้าเลยนะครับ หลังคานะครับ หลังคาพาโนรามิกนะครับ เปิดหลังคา เปิดม่านนะครับเปิดม่านได้อย่างเดียวนะนะครับกระจกเปิดไม่ได้นะครับกระจกเป็นสองชิ้นนะครับ บานหน้าเล็กส่วนบานหลังจะใหญ่นะครับ อันนี้ดูได้แค่วิวนะครับ กระจกเปิดไม่ได้ อ่ะประมาณนี้ โอเค อ่ะ สวยมากบอกเลยว่าภายในครับอย่างสวยเลยครับ ภายในอย่างสวยภายในอย่างสวย ชอบตรงที่เป็น two-tone นี่แหละนะครับ เป็นการออกแบบที่ ดีไซน์ค่อนข้างที่ลงตัวครับสวยมากสวยมาก ประตูผู้โดยสารด้านหลังครับดีไซน์เหมือนกันครับเป็น two-tone เช่นเดียวกันนะนะครับ สีเทาแล้วก็สีดำนะครับ เป็นแบบ soft นะครับแบบนุ่มพร้อมกับตะเข็บด้ายครับสีเทา ลูกเล่นครับสวยงามมากครับพร้อมกับ Piano black ครับเส้น แล้วก็เป็นริ้วนะครับ สวยงามมากครับ สวยมากสวยมาก ลำโพงก็เป็น Pioneer นะครับแล้วก็มีที่วางขวดน้ำนะครับได้หนึ่งขวดตรงด้านหลังนะ ส่วนเบาะด้านหลังครับก็จะเป็น two-tone นะครับ เป็น two-tone เป็น สีดำแล้วก็สีเทานะครับออกโทนสว่าง สวยมากสวยมากครับ สีเบาะภายในนะครับ สีเบาะภายในครับ มาพร้อมสี ค่าเบาะนะครับ ค่าเบาะ two-tone จะอยู่สามสีครับ มีสีขาวมุก สีดำ เงิน รวมถึงสีขาวหลังคาดำแล้วก็สีน้ำเงินหลังคาดำด้วยนะครับให้เบาะ two-tone นะครับ อ่ะ เป็นไงบ้างครับ เราได้ดูรุ่นครับ Luxury นะครับ เราได้ดูรุ่น Luxury สีขาวมุกไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ถูกใจกันบ้างไหมครับกับภายใน two-tone ครับ สีเทานะครับ สีเทาแล้วก็สีดำนะครับ เป็นการออกแบบที่ลงตัวมากครับ สวยมาก ถ้าใครอยากได้ภายใน two-tone แบบนี้นะครับ ต้องเลือกครับ สามสีเท่านั้นนะนะครับ มีสี ขาวมุก สีดำแล้วก็สีน้ำเงินใหม่ รวมถึง สีขาวมุกหลังคาดำแล้วก็สีน้ำเงินหลังคาดำด้วยเนาะ อ่ะ พาชมกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทางช่องวัสดุของเราด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้แฟนๆได้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ